K P B What's Next? five Minute Market Update Podcast.
สำหรับประเด็นหลักในสัปดาห์นี้คงหนีไม่พ้นเรื่องเงินเฟ้อทั่วไปสหรัฐที่พุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปี แตะระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี ขณะที่เงินเฟ้อพื้นฐานก็อยู่ในระดับสูงเช่นเดียวกันที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปีต่อปี จากความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ และก็ปัญหาคอขวดห่วงโซ่ supply ที่ยังคงส่งผลกระทบอยู่ ทั้งนี้เรามองว่าเงินเฟ้อในเดือนมกราคมจะค่อยๆลดลงจากการแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอไมครอน และปัญหาคอขวดห่วงโซ่ supply ที่จะผ่อนคลายลง โดยเฉพาะราคารถยนต์นะคะ ที่ยังคงปรับตัวขึ้นในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ก็มีแนวโน้มที่จะผ่อนคลายลงจากการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์ที่เริ่มกลับมาผลิตได้ตามความต้องการแล้ว อย่างไรก็ดีนะคะ เรายังคงต้องจับตาดูส่วนประกอบของเงินเฟ้อสหรัฐต่อไปนี้ ข้อแรกคือกลุ่มราคาที่พักอาศัยที่ราคาค่าเช่าเนี่ยยังคงมีแนวโน้มปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าในเดือนนี้นะคะ จะผ่อนคลายลงบ้างแล้ว แต่ก็คาดว่าจะเติบโตถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ และเป็นสัดส่วนใหญ่กว่า หนึ่งในสาม ของดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ข้อที่สองนะคะ ราคาน้ำมัน ถึงแม้ว่ามีแนวโน้มลดลงแล้วก็ตาม แต่ฤดูการขับขี่เนี่ยกำลังจะใกล้เข้ามา และการหลีกเลี่ยงการใช้การขนส่งสาธารณะนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเนี่ย ก็อาจจะผลักดันให้ราคาน้ำมันเนี่ยอยู่ในระดับสูงอีกสักระยะหนึ่งโดยสรุปนะคะ เราคาดว่าจากข้อมูลตัวเลขเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง และการจ้างงานที่ยังคงเป็นไปตามเป้าหมายของ FED น่าจะทำให้ FED เนี่ยดำเนินนโยบายที่ hawkish หรือมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น และขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมีนาคมนี้ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ตลาดเริ่มพูดถึงการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมีนาคมถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปกติที่ FED จะขึ้นครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และจะขึ้นดอกเบี้ย สี่ ครั้งในปีนี้ รวมถึง FED เนี่ยอาจมีมาตรการ quantitative tightening หรือการยกเลิกการซื้อสินทรัพย์ หลังจากขึ้นดอกเบี้ยไปเรียบร้อยแล้วด้านยุโรปเงินเฟ้อก็เร่งตัวสูงขึ้นไม่ต่างกันนะคะ อย่างไรก็ดีทาง Capital Economics ก็ยังมองว่า อี ซี บี จะยังคงไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ แต่มีความเป็นไปได้มากขึ้นที่จะเริ่มพิจารณาปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้า โดย สาม เหตุผลหลักที่จะหนุนการขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสาม ของ อี ซี บี นะคะ ข้อแรก เงินเฟ้อจะยังคงต้องอยู่ในระดับสูงต่อไปอีกสัก สองถึงสาม ปี ทั้งจากปัญหาคอขวดของโซ่ supply รวมถึงตลาดจ้างงานที่ฟื้นตัวได้ดี ทำให้เงินเฟ้อภาคบริการนะคะ ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สอง โอกาสที่คาดการเงินเฟ้อในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย จะแตะเป้าหมายของ อี ซี บี ที่ สองเปอร์เซ็นต์ โดยปัจจุบันนะคะ นักวิเคราะห์คาดว่ารายงานการประชุม อี ซี บี ในปีนี้เนี่ย น่าจะมีการปรับมุมมองเงินเฟ้อสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ขึ้นจากเดิมที่ หนึ่ง จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือกระแสการขึ้นดอกเบี้ยจากทั่วโลกนั่นเองค่ะข้ามมาที่ฝั่งตลาดไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ดัชนีเซ็ตปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หนุนจากการซื้อขายสุทธิของนักลงทุนต่างชาติตลอดสัปดาห์ที่ซื้อสุทธิเข้ามาที่ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท โดยกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นอย่างโดดเด่นนะคะ ได้แก่กลุ่มปิโตรเคม ไอ ซี ที และการเงินการธนาคาร โดยในสัปดาห์นี้นะคะ นักลงทุนจะจับตาการประกาศงบกลุ่มธนาคารในไตรมาสสี่ ซึ่งคาดว่าจะฟื้นตัวได้ดีแต่อีกประเด็นที่จะต้องจับตานะคะ คือกองทุนตราสารหนี้ไทยที่กำลังเผชิญกับแรงกดดัน โดยปรับตัวลงตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา จากผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยที่ปรับเพิ่มขึ้นตามทิศทางของตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ โดยเฉพาะบอนด์ยิลด์ สิบ ปีของไทยนะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะ ศูนย์วิจัย Kasikornbank เนี่ยคาดว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทยจะขยับขึ้นในปีนี้จากสองปัจจัยหลักๆ ข้อแรกก็คือทิศทางขาขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั่นเองนะคะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือปริมาณพันธบัตรรัฐบาลไทยที่ภาครัฐมีแผนจะออกเพิ่มขึ้น โดยมองว่ายอดคงค้างหนี้ในประเทศในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีโอกาสแตะระดับ เก้าจุดเก้า ล้านล้านบาท หรือเพิ่มขึ้นราว หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทจากยอดคงค้างในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยในจำนวนนี้นะคะ หลักๆน่าจะเป็นการระดมทุนผ่านการออกพันธบัตรรัฐบาลและตั๋วเงินคลัง ทั้งนี้นะคะ ภาครัฐเนี่ยจะมีการบรรเทาผลกระทบด้วยการลดการออกพันธบัตรจากธนาคารแห่งประเทศไทย และการไถ่ถอนพันธบัตรบางส่วน โดยศูนย์วิจัย Kasikornbank นะคะ มองว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ สอง ปี และอายุ สิบ ปีของไทยเนี่ยจะขยับสูงขึ้นแตะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ จากระดับ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามลำดับค่ะ สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อแรก เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ ผ่านกองทุนผสมเพื่อลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตลง ทั้งกองทุน เค จี เอ เค จี Income เค Glam K Grade และ K All Road ข้อที่สองนะคะ สำหรับ Satellite ในธีม Laggard and Cyclical Upturn เรายังคงแนะนำลงทุนในกองทุน K Europe จากนโยบายการเงินที่ยังคงผ่อนคลายของ อี ซี บี ที่สวนทางกับของ FED ในปีนี้ ข้อที่สามนะคะ สำหรับการกระจายรูปแบบการสร้างผลตอบแทนของพอร์ตอีกแบบหนึ่ง แนะนำให้ลงทุนหุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงแบบ Knock in Knock out หรือ กิโก้ ที่สามารถเลือกอ้างอิงผลตอบแทนได้ทั้งตะกร้าหุ้นไทยและหุ้นต่างประเทศ ซึ่งจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ในช่วงที่ตลาดเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ และสามารถให้ผลตอบแทนในรูปแบบดอกเบี้ยรายเดือนที่สม่ำเสมอได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ สาม ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ LINE Official Account ของ KBank Private Banking